สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่เก้าสิบแปดนะครับผม สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ผมจะนำคลิปคนที่หมดจากพนัน ที่มีความสูญเสียจากพนันมาพูด แล้วก็เป็นเคส ที่สุดติ่งและก็สุดโต่งจริงๆนะครับ โดยเมื่อตอนที่ผมยังอยู่ที่ รังสิตนะครับ ได้มีน้องคนหนึ่ง ได้แอดไลน์มาคุยกับผม หนักมากครับ หมดจากพนันไปร่วมๆ สามแสนถึง สี่แสนบาท โดยพนันที่น้องเล่นก็คือสล็อต น้องเล่นมาทั้งหมด สี่ปีนะครับ ก็คือตั้งแต่ช่วง โควิดปีหกสามมาเลยนะครับ น้องเคยมีหน้าที่การงานที่ดี เป็นรองหัวหน้างาน อยู่แถวระยองนะครับผม เงินเดือนตอนนั้นก็ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหก แล้ว ในวัย สามสิบแปด ปี เคยมีครอบครัวที่ดีนะครับแต่ตอนนั้นยังไม่ได้แต่งงาน กินอิ่มนอนหลับสบาย หลังจากที่น้องอยู่กับแฟนได้สองปีก็ต้องมีปัญหาเลิกกันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแฟนของน้องไปมีคนใหม่ณตอนนั้นนะครับน้องยังไม่ได้ติดพนันเลย นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับน้องเริ่มเที่ยว เริ่มกินเหล้า คิดว่าตัวเองไม่มีใครแล้ว แล้วจังหวะที่น้องเลิกกันกับแฟนน่ะ เป็นช่วงโควิดระบาดเลยนะครับในตอนนั้น แล้วโรงงานของน้อง ก็ได้หยุด ก็คือปิดโรงงานนะครับเพราะว่าพนักงานน่ะ ติดโควิดเยอะมาก น้องก็เริ่มเครียดออกเที่ยวไม่ได้ นี่แหละครับพนันออนไลน์มันจึงเป็นเพื่อนของน้อง แล้วในตอนนั้นน้องเล่นสล็อตอ่ะก็ได้กำไรนะครับ ไอ้แฟนเก่าที่เคยอยู่ด้วยกันอ่ะน้องก็อาจจะลืมได้ง่ายขึ้นเพราะน้องมีเงินนะครับ นี่แหละครับ แล้วก็เติมเล่นมาเรื่อยๆเงินเก็บที่เคยแบ่งกัน เคยมีอยู่ในบัญชีของน้องประมาณ สองแสน ถึง สามแสน ต้องหมดไปกับพนันนะครับ ก็ไม่ได้มีภาพจำที่เคยได้เป็นแสนสองแสน น้องไม่เคยได้ขนาดนั้น ได้สูงสุดก็สี่ห้าพัน เอากำไรวันละสี่ห้าร้อย แต่หลายปีที่ผ่านมาน่ะ คือโดนมัน ปั่นยังไงก็ไม่เข้า ซื้อก็แล้ว โดนแบบน้ำซึมบ่อทราย โดนพันสองพันก็หยุดนะครับ แล้วก็เล่นใหม่ เริ่มติดหนักจริงๆอ่ะ เมื่อพศสองห้าหกหกนี้หนักมาก ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยก็ หมดในแต่ละเดือน เจ็ดแปดพันเนี่ยก็พอนะครับ เบา แต่ก็อย่างว่าเนี่ย เวลาเราเล่นไปนานๆเนี่ยเราจะมีสูตรมีเทคนิค ตามที่น้องไล่ผมฟังอ่ะปรับเทอร์โบ ขยับ bet แต่ก็ไม่กล้าปั่น bet เยอะ ในตอนที่น้องได้กำไรเนี่ยไม่เคยได้เอาเงินในส่วนนี้ไปทำอะไรเลย มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ซื้อ คิดอยากจะได้ โบนัสออกมาแต่ละปีก็ไม่ซื้อ นั่งรถรับส่งไปทำงานอย่างเดียวนะครับ และแล้ว พอเข้าเดือนมิถุนายนนะครับ น้องก็เริ่มเสียมา ทุกๆเดือนนะครับ เงินเดือนออกมาก็ไม่พอใช้หนี้เขา ทีนี้คนในบริษัทเขาก็ทวงนะครับ น้องก็ไม่มีให้ เจอแม่บ้านล็อกห้องอีก ค้างค่าเช่าเขามาสองสามเดือน ก็เลยได้ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับเพื่อน แล้วไอ้เพื่อนที่อยู่เนี่ย เขาไม่เล่นพนันนะครับ แต่ตัวเองก็แอบเล่นบ้าง มีร้อยสองร้อยก็เติมเข้าไป แล้วก็มีปัญหากันนะครับ แล้วเขาก็ได้ไล่น้องคนนี้ ออกจากห้อง แล้วตัวเองนะครับไม่มีที่ไป ก็เลยได้โทรไปถาม หัวหน้านะครับ ว่ามี บ้านให้ผมอยู่หรือเปล่าผมไม่มีที่อยู่เลย แล้วหัวหน้าเขาก็ใจดีนะครับ ให้ไปอาศัยอยู่ที่บ้านเขาก่อนชั่วคราว แล้วพอเดือน กันยายนนะครับ น้องผู้ชายคนนี้ก็ได้หวนกลับมาเล่นพนันใหม่ แล้วก็มาสารภาพให้กับ หัวหน้าตัวเองฟัง ว่าผมหวน กู้เงินเขามาเล่นหมดไปอีก สามพัน ทีนี้หัวหน้าเขาก็ด่าเขาก็ว่านะครับ ว่ากูสาหาที่พักให้มึง ให้มึงมาอยู่บ้านแต่มึงก็ทำตัวของมึง แล้วก็เหมือนจะดีนะครับ เขาก็ยังให้โอกาสอยู่ แล้วพอเดือนตุลาคม หวนอีก นั่นแหละครับทีนี้ หัวหน้าเขาก็เลยได้เช็คบิลนะครับ ไล่ไปอยู่ที่อื่นนะครับ ก็คือเตือนแล้วไม่ฟัง มีเงินเท่าไหร่ก็เล่น ตอนทำงานก็ไม่ตั้งใจทำงาน เดินเข้าแต่ห้องน้ำ ก็คือไปปั่นสล็อตนั่นแหละครับ ก็คือพวกเพื่อนๆเนี่ยเขาก็มาฟ้องหัวหน้างานว่าไอ้คนเนี้ย ไม่ค่อยทำงานเลย เล่นแต่พนันอย่างเดียวหัวหน้าเขาก็ คับแค้นใจนะครับ อุตส่าห์ให้ที่อยู่กับน้องมัน ค่าบ้านก็ไม่ต้องเสียค่าน้ำก็ไม่ต้องเสียค่าไฟก็ไม่ต้องเสีย แต่ดูทำตัวดิยังไม่สำนึกอีก นั่นแหละครับ น้องก็เลยได้ร้องไห้เสียใจ เก็บกระเป๋านะครับ ไปนั่งอยู่ในที่หนึ่งแล้วก็ได้ไลน์มาหาผมอะ เหมือนกันกับในช่องออฟเรื่องเล่าของคนที่เสียพนันเลยนะครับเกือบคล้ายๆแต่น้องผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขาไม่มีงานทำแต่ไอ้น้องคนนี้มีงานทำ แล้วผมก็ถามน้องว่าแล้วเองจะไปอยู่ไหน น้องก็บอกว่าไม่รู้เลยพี่ หมดที่ไปแล้ว ผมเองก็ได้ไลน์หาเพื่อนในแต่ละคนเนี่ย ไม่มีใครรับโทรศัพท์เลย แล้วแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีลูกมีเมียหมดแล้วอ่ะแล้วจะไปอยู่ยังไง แต่ถามไปถามมาก็มีอีกคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ จังหวัดเดียวกัน เคยทำงานด้วยกันน่ะเขามีบ้านอยู่ อาจจะไปขอเขาพักก่อนนะครับ เพื่อให้พ้นวันนี้ไปก่อน ผมเองก็สอนน้องบอกว่า ไปถามเขาก่อน ว่าขออยู่ด้านล่างได้ไหม เพราะว่าไม่มีที่ไปแล้วไม่มีเงินติดตัวแล้วแต่ยังมีหน้าที่การงานอยู่ บอกกับเขาเลยบอกว่า พี่เอง ประสบปัญหา ทางด้านการเงินก็คือติดพนัน ถ้าเองจะว่าอะไรพี่ก็ว่าไปเลย แต่พี่ไม่มีที่ไปจริงๆ ให้เห็น ในความเป็นคนบ้านเดียวกันนะครับ ช่วยกันไปก่อน น้องก็บอกว่า ครับพี่ ผมก็จะคุยตามที่พี่บอกนี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าน้องเขาอะ จะพูดกับผมอย่างไร ผมก็พูดกับน้องว่าความจริงมันก็คือความจริงณตอนนี้เองถึงจุดสูงสุดแล้ว ถ้าเองกลับบ้านตอนนี้ เองอาจจะมีข้าวกิน มีที่พักฟรี แต่เองหนีปัญหาน่ะ ปัญหาของเองก็คือการพนันอย่างเดียว ถ้าถามพี่ว่าเองสามารถกลับมาได้ไหมได้ แต่เองไม่ยอมเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนความคิดเฉยๆเองอยู่บ้าน น้องชายของเอง หรือบ้านลูกพี่ลูกน้องอ่ะ เองก็ขอเขากินไปวันต่อวัน ถ้าเงินเองออกมา เองฝากน้องไว้เลย ให้เขาดูแลเรื่องเงินให้ ยังไง เขาก็รับปากแน่นอน เพราะเขาเห็นความตั้งใจจริงไง ว่าเออ พี่เขาคงอยากจะเลิกจริงๆแหละ เขาคงทำเพื่อตัวเขาสักครั้ง เขาเข็ดแล้ว คือคนเรามันมีความคิดได้ เองอยู่บ้านเขา เองอย่านิ่งดูดาย ช่วยเขาทำความสะอาดบ้าน ถ้ามีเงินแล้ว ก็จะย้ายไปอยู่ที่อื่นก็แค่นั้นเอง อย่ายืมจมูกเขาหายใจบ่อยๆมันไม่ดี แต่ณตอนนี้เราไม่มีก็ต้องอย่าโอหังอย่าอวดดีนี่คือจุดสูงสุดแล้ว น้องก็บอกว่าครับพี่อ๊อฟผมจะทำตามที่พี่บอก แล้วเรื่องเงินน่ะ ถ้า ถึงสิ้นเดือนเนี่ยเงินเดือนออกมาเนี่ยผมจะให้น้องเขาเก็บไว้ให้ผม ถ้าผมตั้งหลักได้เมื่อไหร่อ่ะ ผมจะย้ายออกไปแต่ผม จะยังให้น้องเก็บเงินให้ผมอยู่ เพราะทุกครั้งผมฟังคลิปของพี่ออฟ ผมแค่ฟังมันผ่านแล้วไม่ได้ลงมือทำ แต่ครั้งนี้ ผมเชื่อแล้ว ว่าการที่ผมได้อยู่คนเดียว เพราะผมอวดดีแล้วก็ไม่เชื่อ นั่นแหละครับ ผมพยายามบอกทุกคนเสมอ การทำตามใจของเราเนี่ย เราคิดว่าเออมันง่าย มันอาจจะได้ แต่คุณไม่ได้ทุกวัน แต่คุณเสียเนี่ย จะเสียแบบไหนก็แล้วแต่ ยังไงวันหนึ่งก็ต้องหมด ทุกคนดูไว้ คุณมีครอบครัว คุณมีบ้านอยู่ เวลาคุณหมดคุณคิดว่าเออมีแฟนคอยช่วยมีครอบครัวคอยช่วย คุณก็จะมีความคิดว่าเออมันเป็นเรื่องไกลตัวเราอยู่ หมดแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยเราก็มีข้าวกิน มีคนพูดด้วย แล้วถ้าคุณเป็นเหมือนน้องผู้ชายคนนี้ แล้วก็กับน้องผู้หญิงในช่องเล็กอ่ะ คุณจะรู้สึกอย่างไร นี่ผมจัดให้เลย ความเสียหายสุดๆของการพนันออนไลน์ ผมบอกวิธีออกจากการพนันทุกอย่าง ถ้าคุณเล่นได้วันละสิบล้านเนี่ย คุณจะเอาเงินไปทำอะไร บางคนก็บอกว่าพี่อ๊อฟผมไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน ให้เงินกับพ่อแม่ ซื้อแหวนซื้อทองใส่ แล้วมันจริงไหม มันได้อะไรบ้าง คุณได้จากมันจริงหรือเปล่าคุณถามใจตัวเองดู บางคนซื้อบ้านจริงๆแล้วทำไมบ้านตอนนี้ถูกธนาคารยึด ซื้อที่ดินจริงๆแล้วทำไมโฉนดอยู่กับธนาคาร ทองก็ขาย แล้วมันหมดจริงหรือเปล่า ผมถามพวกคุณหน่อย ถ้าคุณมีเงินในบัญชีสามล้านหรือห้าล้านเนี่ย คุณจะเล่นเกมอะไรให้มันได้เป็นสิบล้านยี่สิบล้านผมถามหน่อย เล่นบาคาร่าคุณกล้าแทงไม้ละแสนสองแสนไหมห้าแสนเอาเลย แล้วถามหน่อยในออนไลน์อ่ะมันพร้อมจะกินคุณอยู่แล้วมันเป็น เอ ไอ มันตั้งเปอร์เซ็นต์ไว้ยังไงก็หมด แล้วคุณดูผมเนี่ยมีสามล้านอ่ะในเดือนตุลาคมปีสองห้าสี่เก้าอ่ะ ผมแทงปอกเด้งไม้ละเจ็ดแสนอ่ะ ตาละเจ็ดแสนอ่ะ ห้าตาไม่ถูกเป็นเงินเท่าไหร่ ใช่ไหมล่ะ เอาง่ายๆ ทำไมผมกล้าเล่นเพราะผมเคยได้ไง หนักพอไหม เอาอะไรอีก เสียสองแสนอยากฆ่าตัวตายแล้วผมเสียวันนั้นสามล้านกว่าคุณรู้สึกยังไง ไอเชษแทบเป็นลมเลย กดเงินไปอ่ะ สามล้าน หกแสนบาท ใส่ถุงสีน้ำตาลไป ไอ้เงินที่เสียบางส่วนก็คือเงินที่เล่นได้ด้วย แต่อยากจะไปเอากำไรสักแสนสองแสนเพราะมันเคยได้ ผม กับพวกคุณน่ะใครหนักกว่ากัน แล้วไอ้ที่มาร้องไห้เสียใจหมดล้านสองล้านเนี่ย เทียบกับความรู้สึกของผมในตอนนั้นน่ะคุณได้ครึ่งของผมหรือเปล่า ผมแทงแบบไม่ยั้ง ใจผมสู้ แล้วคนดูแฟนผมเนี่ยต้องมานั่งกินข้าวกับอะไรก็ไม่รู้ ที่ราคาไม่ถึงหลักร้อยแล้วผมแทงเจ็ดแสนนี่นะ ซื้อรถเบนซ์ได้คันหนึ่งนะวันนั้นน่ะ ไอ้เชษคนที่ไปด้วยไอ้นายคนที่ทำเว็บพนันน่ะมันยังยังไม่ใจใหญ่เท่าผมเลย มันแทงสองแสนก็ถอยแล้ว แต่คุณลองคิดดูผมมาสองตาล้านสี่อ่ะ ผมเจ็ดแต้ม เจ้ามือน่ะเจ็ดแต้มชน ผมป๊อกแปดเจ้ามือก็ป๊อกแปดชน เงินเจ็ดแสนน่ะผมจะได้หลายครั้งแล้วแต่ผมก็ไม่ได้ โดนกลโกงของบ่อนแล้วสุดท้ายอ่ะผมป๊อกแปดมันป๊อกเก้า แล้วมันทำให้ผมโมโหไหม ไอ้เช่ว่าเอาพอแล้วพอแล้วมึงไม่ต้อง ตะแบงไม่ต้องรั้น แต่ผมบอกว่ามึงอยู่เฉยๆเดี๋ยวกูจัดการเอง หมดไม่เป็นไรมันก็คือกำไรบางส่วนแล้วถ้าเอามาซื้อนาน่ะซื้อบ้านน่ะมันได้เท่าไหร่มันได้กี่หลัง ผู้ชายคนนี้ มันเป็นมากกว่าที่คุณคิดอีก แล้วถ้าผมเล่นบาคาร่าผมจะแทงเหรอไม้ละร้อยสองร้อยอ่ะ มันก็เหมือนกันมันก็เป็นไพ่เหมือนกัน ผมพูดผิดตรงไหนอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว การทำตามใจอ่ะมันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย ผมว่าผมอ่ะก็เสียเยอะที่สุดแล้วแหละ ในคนหนึ่งที่ทำ YouTube อ่ะ แต่ผมไม่อยากบอกความจริงกับทุกคนในตอนแรกผมดูที่ว่าแต่ละคนน่ะ มันอยากฆ่าตัวตายอ่ะมันหมดเท่าไหร่ คุณไม่เห็นผมแล้วทำไมผมออกคลิปทุกวันน่ะ ผมทำทุกวันเพื่ออะไรเพราะมันอยู่ในใจของผม มันฝังในใจของผมมานานมาก มีสารพัดวิธีที่จะเลิกพนันแต่ก็ไม่เลิก มันอยากได้อะไรมันเล่นเพื่ออะไรยังไม่รู้เลย ถ้าคุณเล่นไปนานๆคุณไม่อยากได้กำไรหรอก นิสัย เร็วๆของเรา ความมันของเราอ่ะ มันห้ามไม่ได้หรอก ได้แล้วก็ต้องอยากได้อีกผมก็สอนว่าถ้าไม่หาคนจัดการเงินอ่ะคุณเอาไม่อยู่หรอก ยังไงคุณก็หมด เงินสิบสี่ สิบห้าล้านสิบหกล้านน่ะมันเยอะไหม เยอะ ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบก็ได้แค่สิบสองล้าน เห็นไหม น้องผู้หญิงคนนั้นมาออกข่าวว่าหนูหมดกับพนันออนไลน์สิบสองล้านเครียดเป็นหนี้เป็นสินเขา อย่างน้อยกว่าผมเลย ผมหมดทั้งที่นาหมดทั้งบ้านหมดทั้งธุรกิจหมดทั้งรถ แล้วก็หมดทั้งแฟนไปทุกอย่างเลยตายไม่ดีกว่าเหรอ คิดอะไรมากอ่ะง่ายๆแต่ทำไมผมกลับมาได้เพราะอะไรเพราะผมไม่อวดดีไม่โอหัง ผมให้คนอื่นจัดการเรื่องเงิน แล้วก็เกิดเป็นนายออฟขึ้นมาในวันนี้ไง แล้วพอผมเลิกพนันได้ ผมดีกว่าเดิมอีก คนไหนถ้าผมเตือนคุณต้องฟัง เพราะผมไม่ได้หมดแค่หลักแสนนะครับผมหมดเยอะ ผมเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเร็วมากไวมากจับเงินล้าน ตั้งแต่อายุน้อยๆ เพราะอะไรทำไมทำให้ผมอะ ต้องจน แล้วก็เจ็บช้ำ แล้วก็กลายเป็นหนี้เขา มันก็เพราะการพนัน คุณจะฟังใครก็แล้วแต่ที่หมดเยอะจากพนัน หมดเท่านั้นเท่านี้ ไม่เป็นไร แต่วันนี้คุณมาฟังผมเนี่ยผมพูดไม่ผิดแน่นอน สิบห้าล้านถึงสิบหกล้านดีไม่ดีไปประมาณสิบเจ็ด สิบแปดล้านรวมแทงด้วยไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ได้ที่ดินไหม ไม่ ได้กินกับมันหรือเปล่าอาจจะมีแต่ถามว่าครอบครัวได้กินไหม ไม่ได้ แล้วอ้วนต้องมาร้องไห้เสียใจกับผมกี่ครั้ง พี่เลิกเล่นแล้วพี่ไม่เอาแล้ว พี่จะขอกลับตัวใหม่เป็นคนดีกี่ครั้งคำพูดเนี้ย เป็นหมื่นเป็นพันครั้ง ไม่เคยทำได้สักครั้ง เห็นไหมผมถึงรู้ว่ามันต้องชนความพินาศจริงๆต้องไม่เหลือใครจริงๆ แล้วตอนที่คุณไม่เหลือใครผมก็บอกคุณว่าต้องออกมาอย่างนั้นออกมาอย่างนี้เพราะผมเคยเป็นไง เหมือนหมาจรจัดตัวหนึ่งเลยไม่มีอะไรเลยอ่ะ ที่สุดของที่สุดแล้วอ่ะ แล้วเดือนธันวาคมอ่ะ ผมหมดไปอีกประมาณสองล้านสามอ่ะ วันเดียวสี่ชั่วโมงในบ่อน เงินสองล้านสามเยอะไหม แน่ๆซื้อรถใหม่ได้หลายคันเลย เห็นไหมครับหนักพอหรือยัง แล้วเดือนเมษายน ใกล้จะกลับบ้านแล้วไปโดนอีกประมาณล้านแปด หนักพอไหม เห็นไหมครับ ยังไม่หนำใจอีกกลับมาจากบ้าน ไปเข้าบ่อนได้มันมาแล้วประมาณเจ็ดแสนสามไม่พอเล่นไปเล่นมา หมดไปอีกล้านหก แล้วเป็นเงินธุรกิจ เป็นเงินเก็บทั้งนั้นเลย เห็นไหมครับ โดนแต่ละครั้งหวนแต่ละครั้งมีไหมพันสองพัน มีไหมแสนสองแสนเป็นล้านครับ จนเพื่อนผมบอกให้ผมพอเด็กในบ่อนว่าพอแล้วพี่พี่หนักมาก พี่เล่นหนักมาก พี่ใจใหญ่เหลือเกิน ผมเตือนทุกคนต้องฟังผมบอก ทุกคนต้องฟัง เพราะ มันไม่มีทางกลับมาได้อย่างแน่นอนหมดแล้วหมดไปไอ้ที่เขารีวิวในเฟซมันก็เป็นส่วนหนึ่งสร้างละครลิงให้พวกเราดู ผมบอกว่าเราฟังคลิป ต้องมีสติ ออฟนี่ของจริง แล้วคนที่เล่นพนัน ผมไม่รู้ว่าเขาได้เสียเท่าไหร่ของจริงหรือเปล่า แต่มันมีตัวอย่างให้ผมเห็น ก็คือมีหลายคน ต้องมาหมดบ้านหมดรถแล้วไม่เหลืออะไรเหมือนอย่างน้องคนนี้ แน่นอน ก็คือตัวผมนะครับที่ไม่เคยเหลืออะไรทุกคนเห็นตัวอย่างแล้ว ผม เคยพาใครหลายคนเลิกพนันมาหลายคนเนี่ยผมไม่โกหกทุกคนอย่างแน่นอน ผมด่าผมว่าผมสอนเพราะผมอยากให้พวกเราทุกคนเป็นคนดีแล้วก็เลิกพนันได้ ถ้าเราทำได้ผมไม่ได้หวังอะไรจากตัวคุณ ก็อวยพรให้คุณประสบความสำเร็จแต่ถ้าคุณทำไม่ได้ คุณก็คิดเอานะครับว่าคุณจะเจออะไร เพราะฉะนั้นแล้วตั้งใจนะครับ เอาใหม่ ผมคิดว่าทุกคนผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนแล้วก็ให้กำลังใจคนที่กำลังเลิกนะครับ เสียหนึ่งแสนสองแสนหรือหนึ่งล้านสองล้านไม่ต้องไปเครียดครับ ผมสิบห้าสิบหกล้านยังผ่านมันมาได้เลย นี่คือหนักสุดแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะเอาเรื่องราวของตัวเอง มาแชร์ให้ทุกคนฟัง แล้วก็เอาวิธีของตัวเองที่เคยเลิกได้แล้วมาพาทุกคนเลิก ผมเองก็ได้บุญ แล้วคุณเองก็ได้ความรู้นะครับ ให้เราเป็นผู้รับทั้งสองคนนะครับ จงทำตัวให้เป็นน้ำครึ่งแก้วนะครับ รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาตลอด แต่ณตอนนี้พวกเราทุกคนน่ะ ทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้วนะครับ ล้นตลอดเวลาเลย ไม่มีความพอดีบางวันดี บางวันก็ไม่ดีนะครับบางวันอยากเล่นบางวันอยากเลิกอย่างนี้ไม่เอานะครับทุกคน โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วก็น้องผู้ชาย คนนี้ด้วยนะครับผมสู้ต่อไปครับสวัสดีครับทุกคน